สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี ได้มีโอกาสขึ้นไปกราบหลวงพ่อสายทอง เตชะธัมโม ที่วัดป่าห้วยกุ่ม อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิครับ ระยะทางจากบ้านไผ่มาวัดป่าห้วยกุ่มก็สิประมาณ 150 กว่าโลครับผม อันนี้คือประมาณคร่าวๆ ครับผม ครับผม เดินทางไปเรื่อยครับ แล้วเราก็มาฮอดแล้วครับผม วัดป่าห้วยกุ่มนะครับ มากราบหลวงพ่อขอบารมี ขอพรจากหลวงพ่อครับ นี่ครับผม หลวงพ่อก็เมตตาผูกแขนให้ครับผม ให้หลวงพ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับหลวงพ่อเด้อ หลวงพ่อให้พรลูกหลานครับ ให้ผมอยู่ดีมีแฮง ให้มีการมีงาน มีโชคมีชัย ไปไสก็มีแต่คนฮักคนหอมครับ ขอบคุณหลายครับหลวงพ่อครับ กราบลาแล้วครับผม หลวงพ่อเพิ่นเมตตาครับ เพิ่นใจดีครับ ขอพรสร้างใหญ่ครับ หลังจากขอพรสร้างใหญ่แล้ว เราก็กลับครับ จบทริปทำบุญแล้วครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ